วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปเรือนจำกลางสมุทรปราการตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการในการพระราชทานเครื่องมือแพทย์และอุปกรณ์การแพทย์ตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์แก่เรือนจำกลางสมุทรปราการเรือนจำกลางคลองเปรมเรือนจำกลางบางขวางและทัณฑสถานหญิงกลางซึ่งเป็นสี่ในยี่สิบห้าเรือนจำเป้าหมายในโครงการเพื่อให้ผู้ต้องขังเข้าถึงการรักษาพยาบาลอย่างเท่าเทียมตามหลักมนุษยธรรมมีสุขภาพสมบูรณ์ทั้งกายและใจระหว่างที่ถูกควบคุมตัวเมื่อพ้นโทษกลับสู่สังคมจะได้ประกอบอาชีพสุจริตอย่างมีคุณภาพการพระราชทานเครื่องมือแพทย์และช่วยเพิ่มศักยภาพในการบริการทางการแพทย์แก่ผู้ต้องขังมากขึ้น วันนี้เป็นการพระราชทานเครื่องมือแพทย์ในเรือนจำเป้าหมายครบทั้ง ยี่สิบห้า แห่ง โอกาสนี้ทรงเปิดแพรคลุมป้ายมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุขในสถานพยาบาลพร้อมพระราชทานถุงพระราชทานให้กับผู้ต้องขังป่วยผู้ต้องขังชราและพิการ เรือนจำกลางสมุทรปราการเป็นเรือนจำที่มีความหนาแน่นเป็นอันดับสามของประเทศมีนักโทษ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด คนมีผู้ต้องขังป่วยด้วยโรคเรื้อรัง สามร้อยห้าสิบสี่ คนพบปัญหาเรื่องสุขภาพอนามัยเนื่องจากบุคลากรการแพทย์ในเรือนจำไม่เพียงพอหลังเข้าร่วมโครงการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกระทรวงสาธารณสุขได้เข้ามาจัดระบบต่างๆส่งผลให้ผู้ต้องขังได้เข้าถึงการรักษาพยาบาลอย่างทั่วถึง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยผู้ต้องขังป่วยที่มีข้อจำกัดในการเข้าถึงการรับบริการทางการแพทย์จึงทรงริเริ่มโครงการเพื่อให้แพทย์และพยาบาลได้เครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัยและได้มาตรฐานนำไปรักษาผู้ต้องขังป่วย ภายในโครงการมีหลายกิจกรรมตั้งแต่การพระราชทานเครื่องมือแพทย์การเพิ่มศักยภาพของผู้ต้องขังเพื่อช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขในเรือนจำการพัฒนาเรือนจำให้ถูกสุขลักษณะการให้ความรู้กับผู้ต้องขังทุกคนในการป้องกันตนเองจากโรคภัยต่างๆด้วยการจัดให้มีมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุขมีหนังสือและวิดีทัศน์ที่ให้ผู้ต้องขังได้เรียนรู้ด้วยตนเอง จากการดำเนินโครงการตั้งแต่เปิดโครงการถึงปัจจุบันมีการประเมินผลการทำงานเบื้องต้นพบว่าเรือนจำและโรงพยาบาลมีการพัฒนางานในระบบของตนเองเพื่อช่วยเหลือผู้ต้องขังเป็นอย่างมากรวมทั้งเกิดนวัตกรรมและการสร้างสรรค์กิจกรรมต่างๆที่เรือนจำ โรงพยาบาลร่วมมือกันเพื่อดูแลผู้ต้องขังรวมทั้งในเรือนจำบางแห่งมีการพัฒนางานไปมากกว่าแผนที่กำหนดไว้ในระยะที่หนึ่งของโครงการคือพัฒนาระบบสุขาภิบาลในเรือนจำมีการทำงานในเชิงของการป้องกันโรครวมทั้งการดำเนินโครงการก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบต่อการทำงานในแวดวงสาธารณสุขและกระบวนการยุติธรรมอย่างสูงอย่างไรก็ตามพบภาวะที่ผู้ต้องขังเป็นโรคติดต่อไม่เรื้อรังที่มีพฤติกรรมมาจากการบริโภคอาหารหวานการไม่ได้ออกกำลังกายที่เพียงพอซึ่งคณะกรรมการจะนำข้อมูลดังกล่าวไปจัดทำแนวทางเพื่อแก้ปัญหาต่อไป เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีเสด็จไปโรงพยาบาลบางบ่อ อำเภอบางบ่อ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายของเรือนจำกลางสมุทรปราการ ทอดพระเนตรโครงการเรือนทันปันสุข โรงพยาบาลได้จัดสรรห้องพักฟื้นแยกผู้ต้องขังป่วยที่ไม่สามารถรักษาในเรือนจำได้ เนื่องจากอ่านป่วยหนักเกินเกินศักยภาพของสถานพยาบาลในเรือนจำ ใช้ชื่อว่าเรือนทันปันสุข มีเตียงผู้ป่วย แปด เตียง เป็นไปตามมาตรฐานการควบคุม ดูแลผู้ต้องขังของกรมราชทัณฑ์พร้อมจัดห้องรองรับเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ในการควบคุมผู้ต้องขัง ภายในมีศูนย์ควบคุมระบบกล้องวงจรปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อป้องกันการหลบหนีขณะพักรักษาตัว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบว่าผู้ต้องขังป่วยหนักด้วยโรคปอดอักเสบ โรคเอดส์ ติดเชื้อในกระแสเลือด และไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย เรือนทันปันสุขเริ่มเปิดใช้บริการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งช่วยให้ผู้ต้องขังสามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ที่จำเป็นตามหลักสิทธิมนุษยชนอย่างเท่าเทียมกัน ลดความหวาดระแวงระหว่างผู้ป่วยทั่วไปกับผู้ต้องขังป่วย ด้วยภาพลักษณ์ของโซ่ตรวนจากเดิมที่ต้องพักฟื้นในหอเดียวกัน ในการนี้พระราชทานถุงพระราชทานแก่ผู้ต้องขังป่วย สี่ คน จากนั้นทรงพระดำเนินไปคลินิกให้คำปรึกษา ซึ่งประชาชนทั่วไปที่สงสัยว่าตนเองอาจติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือไม่ สามารถเข้าสู่ขั้นตอนการประเมินอาการจากแพทย์เฉพาะทาง หากได้รับคำวินิจฉัยว่าผลเลือดเป็นบวก แพทย์จะสอบถามความสมัครใจเพื่อเข้าสู่การรักษาตามมาตรฐานกระทรวงสาธารณสุข เนื่องจากผู้ป่วยต้องมีวินัยในการทานยาต่อเนื่อง เพื่อควบคุมเชื้อไวรัส โอกาสนี้พระราชทานถุงพระราชทานแก่ผู้ป่วยด้วย สำหรับคลินิกให้คำปรึกษาเริ่มดำเนินการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มีผู้เข้ารับคำปรึกษาและติดเชื้อ เอช ไอ วี จำนวน แปดร้อย คน เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ส่วนผู้ต้องขัง เอช ไอ วี มีแพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลบางบ่อ เข้าไปตรวจรักษาในเรือนจำเดือนละ สองถึงสาม ครั้ง หากมีอาการรุนแรงจะส่งตัวมารักษาอย่างโรงพยาบาลบางบ่อต่อไป เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา เสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระวโรกาสให้นายพยุงสรัญยูญาติวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะครูที่ปฏิบัติงานในโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยมาเป็นเวลา ยี่สิบ ปีและ สิบ ปีเฝ้า รับพระราชทานเครื่องหมายที่ระลึก และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เฝ้า รับพระราชทานเหรียญกระดานชนวน และกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณ กับถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย การนี้ผู้แทนครู ผู้แทนสมาคมผู้ปกครองและครู กับผู้แทนสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนภปรราชวิทยาลัย ร่วมเข้าเฝ้าด้วย โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาพระราชทานพระโอวาทความว่า เป็นที่น่าชื่นชมอย่างมากที่โรงเรียนภปรราชวิทยาลัยได้จัดการศึกษาอบรมที่ดีให้แก่นักเรียนทั้งทางด้านวิชาการและคุณธรรมจริยธรรมเพื่อให้มีศักยภาพและความสามารถที่จะพัฒนาตนเองและสังคมให้ก้าวหน้า ต่อจากนี้ไปถือเป็นความก้าวหน้าอีกก้าวหนึ่งในชีวิตของนักเรียนทุกคนที่จะได้ออกไปศึกษาต่อหรือประกอบอาชีพการงานในสังคมที่กว้างขึ้นและได้พบปะบุคคลต่างๆที่หลากหลายมากขึ้นจึงขอให้ทุกคนดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามกาลเทศะรักษากิริยาวาจาให้สุภาพเหมาะสมและตั้งใจปฏิบัติงานของตนโดยยึดมั่นในหลักการอันดีตามที่ได้รับการปลูกฝังจากโรงเรียนแห่งนี้พร้อมทั้งรักษาและเพิ่มพูนคุณสมบัตินี้ไว้เป็นลักษณะประจำตน หากปฏิบัติตนได้ดังที่กล่าวเชื่อว่าทุกคนจะเติบโตขึ้นเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพทั้งจะเป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยกันพัฒนาชาติบ้านเมืองของเราให้เจริญก้าวหน้าต่อไปได้อย่างแน่นอน